ตอนนี้เราจะไปเอ่อ เอาใบเสนอราคานะคะที่แกรนด์โฮมมาร์ทก็ตอนนี้สี่โมงจะครึ่งแล้ว ต้องรีบนะคะ รีบขับรถ เดี๋ยวรถติด ไปไม่ทัน เดี๋ยวเขาปิด ไปกัน เราก็จอดรถแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปแกรนด์โฮมมาร์ทกันค่ะ วันนี้เรามาแกรนด์โฮมมาร์ทสาขารามอินทรานะคะ ใกล้ๆกับห้างแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ส่วนมากเราจะมาซื้อสุขภัณฑ์ที่นี่กระเบื้องที่นี่นะคะ เพราะว่าจะมีคุณภาพที่ดีมาก วันนี้ก็เดี๋ยวมาเลือกสุขภัณฑ์ ชักโครก แล้วก็อ่างล้างมือ แล้วก็กระเบื้องนะคะ แล้วก็ขอใบเสนอราคาเขาด้วยว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เช็คของว่ามีไหม ตอนนี้เราก็มาเดินดูของ สุขภัณฑ์แต่งห้องน้ำนะคะ ก็นี่จะเป็นที่วางสบู่ แล้วก็เป็นที่แขวน ผ้าขนหนูนะคะ สีทองสวยเชียวค่ะ นี่ก็ทิชชู่ที่แขวนทิชชู่ เป็นสีทองนะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า ที่ล้างมือนะคะ อ่า ประมาณนี้เลย ก็บางใครชอบสีที่แบบหรูหราหน่อยนะคะ เล่นไฟ อันนี้น่ารักค่ะ ประมาณ สองสามพัน นะคะ ไม่รวมก๊อกน้ำนะ ก๊อกน้ำก็ไม่เกินพันบาท เนี่ยค่ะ ก็ เป็นอ่างล้างมือนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ของที่นี่คุณภาพดีมากๆนะคะ แล้วมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ก็มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ก็มีนะคะ ที่เห็นสวยๆเนี่ยทั้งหมดนี้คืออ่างล้างมือนะคะ เป็นยังไงคะ สวยมากเลย วิบวับน่าดูเลยใช่ไหมคะ เป็นสีทองสวยด้วย เล่นไฟน่าดูเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ นี่ค่ะ สี rose gold เลยค่ะ
คุณลูกค้าครับอ่าของเคาน์เตอร์ต้องเปลี่ยนรุ่นนะคะตอนนี้ของไม่มี
ต้องเปลี่ยนรุ่น ของไม่มี
ใช่ค่ะโรงงานก็ไม่มีของ
เหรอ
ใช่ของเราใช่ไหม
นี่ของไทยวัสดุเหรอ
ล็อกค่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นของแบรนด์อ่าของ ที่ไหน เอ๊ะมันเป็นแบรนด์ของเขาเองนะตัวล็อกผ้าเขา แต่เราไม่ได้เข้าล็อกผ้าต้องต้องสั่งโรงงาน
อ๋อเฉพาะเฉพาะของไทยวัสดุ
อืม คือต้องไปเอาที่ไทยวัสดุ
จ้ะ เดี๋ยว
อืม
ชักโครกโอไม่มีเนาะ
ก็ตอนนี้เราก็รอน้องเขาทำใบเสนอราคานะคะ ของกระเบื้องค่ะที่สั่งไป สรุปว่าได้กระเบื้องนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พามาดูเฟอร์นิเจอร์ ตะมุตะมีน่ารักน่ารักค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มินิมอลหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นแอร์ ที่บ้านก็ใช้รุ่นนี้ค่ะ และนี่อยากนำเสนอมากตู้เย็นของ Hafele หรือ Häfele นะคะ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่ง แต่จะติดคำว่า Hafele มากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังลดราคานะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง จากปกติแสนกว่าบาทเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ สามหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ น่ารักนะคะ คือสายแต่งบ้านเนี่ยชอบเลย แล้วก็แข็งแรงทนทานมากค่ะ ลูกค้าเคยซื้อไปแต่ว่าใหญ่กว่านี้นะคะ ใหญ่กว่านี้ อันนี้ สี่จุดสี่ คิวค่ะ สี่จุดสี่ คิว เท่านั้นก็ อ่า ตั้งไว้ข้างบาร์ได้ค่ะ แล้วนี่เราก็จะเป็นหนังสือคู่มือที่ เอ่อ ช่วงนี้มีอะไรลด ลดราคาบ้างนะคะ โปรโม โปรโมชั่น สี่สิบสาม ปีค่ะ นี่เราก็เดินเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องเขาจะเอาเอกสารมาให้ และก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ทำการกลับบ้าน ไม่มีอะไร ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ ติดถนน อืม
อืม
สรุปว่าก็ได้แต่กระเบื้องนะคะ แล้วสุขภัณฑ์ก็ต้องไปที่ไทยวัสดุค่ะ
ไม่มี
แต่ไม่เป็นไรใกล้ๆนี่เอง